สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์พบกับเราสองคนเช่นเคยครับ ทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
เราเริ่มต้นด้วยต้นเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ฮะ
หรือว่าบัตรคนจนในเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้
อือฮึ
ก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวต้องให้คุณต้นลิสต์แต่ละรายการเลยดีกว่า
ครับ
อ่ะ ว่ามีใช้อะไรได้บ้างในบัตรสวัสดิการเดือนเมษา
ครับ คือหลักๆเนี่ยก็จะใช้ได้เจ็ดรายการ
ครับ
นะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นวงเงินซื้อสินค้านะครับของกินของใช้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็วงเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้กับร้านค้าคนละครึ่งเฟสสี่ได้ด้วย
ฮะ อืม
เดือนเมษายนนี้ได้คนละสี่ร้อยและห้าร้อยบาท
ครับ อือฮึ
ตามเกณฑ์รายได้
อืม
นะครับก็ไปซื้อของได้กับร้านที่อยู่ใกล้บ้านนะครับย้ำนะครับว่าใช้ได้ทั้งร้านธงฟ้าและเงินส่วนหนึ่งก็ใช้ได้กับร้านคนละครึ่งด้วย
ครับ อืม
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านในการจับจ่ายซื้อของ
ครับ ครับ
นะครับรายการที่สองนะครับเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับ
ครับ
รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดิน
อืม
รถบขส
อือฮึ
นะครับได้คนละห้าร้อยบาท
ครับ
เวลาเดินทางก็เอาบัตรไปรูดตัดวงเงินไปนะครับ
อืม
รายการที่สามนะครับเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม
หุงต้ม
กับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับได้สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือนและวงเงินซื้อก๊าซนี้เนี่ยล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีการเติมเงินให้สำหรับกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ อืม ที่ว่าได้เป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมอืม
ใช่คือจากสี่สิบห้าบาทเนี่ยได้เพิ่มเป็นร้อยหนึ่งสำหรับกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็เพิ่มมา อีกประมาณ ห้าสิบห้า บาท
ห้าสิบห้าบาทนะครับก็ใช้ได้สามเดือน
อืม ครับ
นะครับรายการที่สี่นะครับเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับ
อันนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับคือสมมติอยู่กันสี่คนมีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ อืม
ก็ใช้สิทธิ์ได้นะครับซึ่งท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
อืม ครับ
แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัตรตามที่จ่ายจริง
อืม
อย่างสมมติในเดือนมีนาคมคุณอ๊อฟมีสิทธิ์นะ
ฮะ ครับ
สิ้นเดือนบิลค่าไฟมาสมมติสามร้อยบาท
อืม
คุณอ๊อฟจ่ายเองไปก่อนจากนั้นเนี่ยทางไฟฟ้าเขาจะส่งข้อมูลการใช้ไฟไปที่กระทรวงการคลัง ก็ดูว่าเดือนมีนาคมคุณออฟใช้ไฟไปสามร้อยบาทไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
อือฮึ ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะโอนเงินสามร้อยบาท
กลับคืนมา
โอนเข้ามาในบัตรคุณออฟในวันที่สิบแปดเมษายน
อืม อันนี้เป็นกดออกมาเป็นเงินสดได้ใช่ไหม?
กดได้
อืม
ก็เอาบัตรไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทย
ครับ
นะครับก็ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
อืม
แต่ถ้าในเดือนมีนาคมคุณออฟใช้ไฟไปสามร้อยยี่สิบบาท
อืม
อันเนี้ยก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือ
เอาเป็นว่าตั้งแต่ สามร้อยสิบหก บาท
ขึ้นไป
<chuckles> ขึ้นไป
ก็อด
อืม
ในเดือนนั้นๆนะฮะต้องควบคุมการใช้ไฟ
ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่อง
ครับ
ถ้ายังไม่เคยใช้สิทธิ์ต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์โดยที่
อืม
สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่
อืม
นะครับรายการที่หกนะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา
ครับ อือฮึ
นะครับหลักเกณฑ์คล้ายๆกับค่าไฟฟ้า
ครับ
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์
อือฮึ
แต่ว่าได้สูงสุดก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วก็ตัดที่เกณฑ์ใช้น้ำสามร้อยสิบห้าบาทเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
นะครับก็คือถ้าใช้น้ำในเดือนมีนาคมไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยบาท
อืม ครับ หนึ่งร้อยบาท
โอนเข้าในบัตรในสิบแปดเมษายนเช่นกัน
ครับ
ถ้าใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทเดือนนี้ก็อด
อดอืม
อ่าประมาณนี้นะครับรายการที่หกนะครับอันนี้สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษให้อีกคนละสองร้อยบาท
ครับ อืม
โอนเข้าบัตรในวันที่ยี่สิบสองเมษายน
ใช้ยังไงได้บ้าง
ก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย
อืม หรือจะไปรูดก็ได้ใช่ไหม?
ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ตามวงเงินที่มีอยู่สองร้อยบาท
อืม ครับ อืม
และรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะครับก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซ
ครับ อืม
พี ที ก็คือของทางปตท.
ปตท
กับร้านค้าที่ร่วมโครงการก็จะได้ส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาท
อืม อันนี้เป็นส่วนแยกสำหรับคนที่ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอย
ครับ
หรือว่าขายอาหารตามสั่ง อะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าลงทะเบียนเอาไว้
ใช่
อ
ครับก็จะเป็นไปดูร้านเนี่ยเขาจะมีป้ายอยู่ว่าร่วมโครงการกับทางปตท.ท่านก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้หนึ่งร้อยบาทนี่อันนี้เป็นเจ็ดรายการหลักๆนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้ครับ
ืม ครับ อืม ครับ ยังใช้ได้ต่อเนื่องสักถึง ถึงเมื่อไหร่คุณต้น คร่าว ๆ
คือตอนนี้ใช้ได้ต่อเนื่องทุกเดือนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็แจ้งว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรรอบใหม่เนี่ยน่าจะเปิดในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้
อืม อืม
แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยบัตรปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้อยู่
อืม
จนกว่าลงทะเบียนใหม่เสร็จคัดกรองใหม่ทั้งหมดและเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีหกห้านี้
อืม
เมื่อนั้นแหละบัตรปัจจุบันถึงจะหมดอายุ
เท่ากับว่าถ้า ถ้าช่วงกรกฎาลงทะเบียนใหม่ ก็คือเป็นการลงทะเบียนแล้วก็คัดกรอง
ครับ
ในระหว่างนั้นน่ะบัตรก็ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่จนกว่าเขาจะเริ่มนับหนึ่งบัตรรุ่นใหม่อ่ะอันนั้นแหละบัตรรุ่นเก่าถึงจะหมดอายุ
อืม นะฮะ ครับ อ่าโอเคนะฮะ
อ่า ครับ
ถัดไปอันนี้ก็เป็นหนังเรื่องยาวนะฮะ
ครับ
เรื่อง
หนังชีวิต
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ อืม
อ่ะล่าสุดครับมาดูความคืบหน้าครับท่านอนุคาเอ่อท่านอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่ากำหนดนะครับ ท่านก็เป็นประธานในการประชุมในครั้งที่ผ่านมาล่าสุดนะฮะถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้ว โดยมีแนวทางในการแก้ไขเพิ่มเติมมาโดยเอ่อเรียกได้ว่า ได้ ข้อมูลจากคณะอนุกรรมการสามคณะด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับก็จะมีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเสนอขาย
ครับ
หรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเด็นแรกนี้คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นประธานคณะ
ครับ
คณะในการแก้ไขเขาตั้งมาสามคณะ
อืม
อ่าคณะที่สอง เป็นคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางและมาตรการในการแก้ไขปัญหาการเสนอหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา อ่าคณะนี้คุณชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับ
และคณะสุดท้ายคือคณะอนุกรรมการสร้างการรับรู้และการประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
ซึ่งที่ประชุมเนี่ยนะฮะก็ร่วมกันพิจารณาหาแนวทางแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการขับเคลื่อนแก้ไขสลากเกินราคาแล้วก็มีการลงพื้นที่ด้วยนะครับไปตรวจสอบในกลุ่มบุคคลนะฮะที่มีพฤติกรรมดังกล่าว
อืม ครับ
นะครับก็ท่านบอกว่าท่านอนุชาบอกว่าประเด็นตรงนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็สลากเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าเนี่ยในเดือน พฤษภาคมนี้จะเอาให้ได้แปดสิบบาท
ครับ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ก็คือตอนเนี้ยก็ต้องไปไล่ดูว่าสลากที่มันแพงเกินเนี่ย
อือฮึ มันมาจากตรงไหน
มันผ่านขั้นตอนส่วนไหนบ้าง
ใช่ใช่
ก็จะต้องไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนนั้น
เพราะว่าล่าสุดก็มีการลงในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆที่ว่ามีการเข้าไปตรวจสอบเนาะ
ครับ
แต่ราคาเราก็ต้องยอมรับนะว่าพอในตลาดจริงๆเนี่ยราคาเป็นสูงจริง
ครับ
แต่เขาก็บอกว่า อย่างที่เขาบอกนะคือมาถึงเขาอ่ะมันมันก็เกินแปดสิบแล้วอ่ะ
ครับ ก็คือกิน ขายต่อกันหลายทอด พอแต่ละทอดก็บวกไปห้าบาทสิบบาท
เออ เออ
กว่าจะมาถึงคนซื้ออย่างเราเนี่ย บางทีซัดเข้าไปร้อยยี่สิบก็มีนะ
ยิ่งหวยชุดอะหวยชุด
ถ้าเลขสวยๆเนี่ย
ห้าใบนี่เจ็ดร้อยนะ
ใช่
หกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย
นะครับคือจริงๆอันเนี้ยมันก็ต้องเป็นส่วนร่วมกันทั้งประชาชนอย่างเราด้วยเนาะ
ครับ
ก็คือถ้ามันแพงเกินไปเนี่ย เราก็ตัดใจอย่าไปซื้อ
อือฮึ
แต่บางทีมันก็มันก็อดใจไม่ไหว
นิดหนึ่งไง
ใช่ไหม ทีนี้อย่างที่บอกพอของมันขายแพงแล้วมันยังขายได้อยู่เนี่ยทำให้วงจรมันก็ยังดำเนินต่อไปได้ตอนนี้คือเขาต้องแก้ใหม่ทั้งระบบเลย
<chuckles> อืม ใช่ๆ ใช่ ๆ
ตั้งแต่ต้นทางเพื่อให้ราคานั้นแต่ละทอดเนี่ยคือเข้าใจแหละการขายต่อแต่ละส่วนมันก็ต้องมีกำไรมันเป็นวงจรของธุรกิจแต่ว่าเอากำไรตามสมควรพอสมควรและสุดท้ายราคามาถึงผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยต้องไม่เกินแปดสิบบาทก็คือ
อือฮึ อือฮึ อืม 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 อืม
ที่ระบุไว้นะครับซึ่ง
ครับ
พฤษภาคมนี้นะน่าจะมีความชัดเจน
ต้องต้องต้อง ต้องจับตาดู ต้องเป็นกำลังใจด้วย
อ่า
เพราะว่าบอกตรง ๆ ว่าอย่างที่คุณต้นบอก ก็คือมันเป็นหนังชีวิตอะ มันมันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานหลายรัฐบาล
ครับ
ไม่ใช่รัฐบาลนี้นะคือมัน
ครับ
นานแล้วอะ
เรื้อรังมานานนะครับแล้วก็
เรื้อรังครับ
ฟังก์ชันเพิ่มเติมส่วนหนึ่งก็คือการ ขายลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตังตอนนี้เขามีช่องเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็น่าจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันคือ
อืม ครับ ใช่ ๆ ๆ
แปดสิบบาท
อือฮึ
ซื้อผ่านแอปเป๋าตังเปิดในแอปแล้วเลือกดูเลขเลยเอาเลขนี้แล้วก็สแกนเก็บไว้แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตัง
อืม อืม อืม
ถ้าถูกรางวัลก็ไปขึ้นเงินหรือว่าเขาจะโอนเข้าแอปเป๋าตังเลย
อ
คือไม่ต้องมีลอืตเตอรี่ใบๆเลย
ม โอ้โฮ ถ้าอย่างงี้สะดวกเลยนะ
ลอตเตอรี่จากกองสลากอ่าจะอยู่ในมือถือเรา
อืม ๆ
ไม่ต้องกลัวลอตเตอรี่หายไม่ต้องกลัวใครขโมยนะครับไม่ต้องกลัวใครเอาไปขึ้นเงินเพราะมันจะอยู่ในมือถือเรา
อืม ก็เท่าเท่ากับอือฮึ
และราคาแปดสิบบาท
เท่ากับว่าถ้าในอนาคตอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทางกองสลากจะมาจับงานออนไลน์ เอง อะไรอย่างงี้ ส่วนหนึ่งใช่ไหมโดยใช้เป๋าตังอะไรอย่างงี้
ก็มีสิทธิ์ก็ นั่นแหละก็คืออย่างที่เขาบอกคือเขาจะเริ่มทดลอง
อือฮึๆ
ตอนนี้เริ่มทดลองแล้วแต่ว่าน่าจะเห็นเป็นรูปธรรมคือในเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกันสำหรับการซื้อขายลอตเตอรี่ผ่านแอปเป๋าตัง
อืม อา
ซื้อตรงกับกองสลากเลย
เดี๋ยว
คือตอนนี้ถ้าเข้าไปดูในแอปเป๋าตังเขาจะมีช่องละผมเข้าไปดูละช่องของสำนักงานสลาก
ใช่ๆเนี่ย เดี๋ยวจะไปทดลองใช้แล้วจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ครับ
อ่าง่ายเลยแล้วไม่ต้องกลัวหายเพราะอยู่ในมือถือเราอ่าจ่ายเงินสะดวกเลยนะครับ
ครับ อาถัดไป
อ่าทีนี้จริงๆเนี่ยถ้าไปดูตามกฎหมายในเรื่องของการจำหน่ายสลากเนี่ย
อ้าวเป็น ครับ อืม
เขาก็มีกฎหมายควบคุมอยู่นะแต่ว่าในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีการผ่อนผันกัน
อือฮึ ครับ
เพราะว่าถ้าจะจับจริงๆเนี่ยมันก็มันก็เยอะนะก็เห็นใจผู้ค้ารายย่อยต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ไปดูบทกำหนดโทษสำหรับการจำหน่ายสลากเกินราคานะ
อา ครับ
คือผู้ใดเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกตามพรบนี้และยังไม่ได้ออกรางวัลนะครับในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลณตอนนี้ก็คือแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ถ้าขายเกินแปดสิบบาทต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
อืม
เขามีโทษอยู่นะแต่ในความเป็นจริงเราก็ผ่อนผันกันเนี่ยเพราะว่าก็เห็นใจเนาะเดี๋ยวรอแก้ไขปัญหาทั้งระบบแล้วค่อยไปว่ากันใหม่
ครับ อืม ครับ
นะครับต่อมานะครับผู้ใดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในสถานศึกษา
อืม
มีโทษนะฮะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกัน
ครับ
และผู้ใดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแก่บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
อืม
ก็มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
ที่ออกมาทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก
สิบหก
ส่วนอีกแบบหนึ่งนะฮะก็คือเป็นสลากบำรุงการกุศลอันเนี้ยจะออกมาตามโอกาสพิเศษต่างๆอันนี้เนี่ยโทษเนี่ยจะมีโทษจำคุกด้วยถาเกิดืผู้ใดมีการขายสลากเกินราคาที่กำหนดไว้
อืม อืม อ้ ม
ถ้าเป็นในส่วนของสลากบำรุงการกุศลเนี่ยจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่ก็คือมันจะแยกเป็นสองส่วน
อืม โทษ โทษ โทษปรับนี่น้อยกว่านะ แต่ว่ามีจำคุกด้วย
ใช่นะครับก็คือสำหรับสลากประจำเดือนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแล้วก็สลากบำรุงการกุศลในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับก็
อืม ฮะ มีสองแบบนะอืม
แต่ว่าต้องยอมรับว่าคือโทษมีอยู่เนี่ยแต่เราก็ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายเต็มที่
ครับ เข้มงวดแล้วก็อืม
เพราะว่าก็เห็นใจพี่น้องผู้ค้ารายย่อยนะครับเพราะว่าเท่าที่คุยเนี่ยหลายท่านก็บอกมาว่าโอ้รับมาก็แบบ
ใช่ๆๆ
เก้าสิบแล้วหนึ่งร้อยแล้วเนี่ยนะ
อืมใช่
ถ้าเอ่อก็ต้องขายบวกเข้าไปอีกห้าบาทสิบบาท
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีอาชีพเนี่ยเราก็ต้องเหมือนก็ต้องก็ต้องผ่อนผันนะใช้หลักนิติศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์ในการดูแลกันไปด้วยนะแต่ว่าหวังว่าในเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะมีความคืบหน้าอย่างชัดเจน
อืม ครับ อืม ครับ
ก็คือสลากไม่เกินแปดสิบบาท คนขายก็มีกำไร
อืม
คนซื้อก็ไม่ได้ซื้อแพงจนเกินไป
ครับ
อันเนี้ยเราก็ต้องมาลุ้นกัน
อืม
นะครับ
อ่ะ ประเด็นต่อไปครับ ในเรื่องแรงงานครับ คุณสุชาติชมกลิ่นก็เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะ
อืม
เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี แล้วก็ เอ่อ การเดินทางไปในครั้งนี้ก็คือการเดินทางไปเพื่อลงนาม เอ็ม โอ ยูนะครับ
ครับ
ในการใช้แรงงานของคนไทยนะครับ ไปที่ซาอุดิอาระเบีย
ครับ
นะครับ เอ่อ เพื่อเป็นการสร้างงานและก็คุ้มครองแรงงานไทย ก็เป็นผลสืบเนื่องครับจากความมุ่งมั่นในการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย
ครับ
นะครับ ของรัฐบาลและก็การเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียของท่านนายกนะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
อืม
ล่าสุดนี้ครับคุณสุชาติก็เดินทางไปเลยนะครับ แล้วก็ไปลงนามข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ด้านแรงงานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมซาอุดิอาระเบีย สองฉบับด้วยกัน
ครับ
ฉบับแรกครับ เป็นความตกลงว่าด้วยการจัดหาแรงงานระหว่างกระทรวงแรงงานแห่งราชอาณาจักรไทย
อืม
และกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาสังคมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ข้อที่สองครับ ฉบับที่สอง เป็นความตกลงว่าด้วยการจัดหาแรงงานในบ้านระหว่างกระทรวงแรงงานแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และการพัฒนาสังคมแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย
อืม ครับ
ตรงนี้ส่งผลให้เกิดการจัดส่งแรงงานที่ถูกกฎหมายนะครับไปยังซาอุดิอาระเบียในสองรูปแบบด้วยกัน
อืม
ก็คืองานแม่บ้าน
ครับ อืม
นะกับงาน ทั่วๆไป ซึ่งตรงนี้ครับก็จะมีสัญญา
อืม
เอ่อ เรียกสัญญาจ้างนะก็จะเป็นธรรม
ครับ อืม
มีสวัสดิการต่างๆ เหมือน เหมือนแรงงานต่างด้าวที่เขามาทำที่ไทยของเรานี่แหละ
ถูกต้องทุกอย่าง
ใช่ เพราะเราไปเราก็เหมือนเป็นต่างด้าวที่บ้านเขา
อ่า
เนี่ย แล้ว แล้วยิ่งไปแบบ เอ็ม โอ ยู นะครับ มันก็ยิ่งมีสวัสดิการ มีการดูแลอะไรที่มันโอเคอะ
คือปลอดภัยแล้วก็รายได้ดีสวัสดิการดีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนแล้วนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปติดต่อลงทะเบียนได้ที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่ของท่านนะครับคือถ้าเกิดท่านเนี่ยอาจจะมีฝีมือ
อืม ถูก ใช่ อือฮึ ใช่ ครับ
ในระดับหนึ่งและอย่างที่คุณอ๊อฟบอกเดี๋ยวทางภาครัฐจะช่วยเติมเต็ม
อืม ใช่ๆ
ฝีมือแรงงาน
ๆ
แล้วก็การปฏิบัติตนให้อยู่ได้อย่างมีความสุข
ใช่ มันมัน
เติมเข้าไปอีก
มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนอย่างที่เราฟัง ฟังเพลงนะ ไปซาอุนี่คือเหมือนกับไป
อืม
ไปเสี่ยงดวงนะ
ครับ
เพราะว่ามีขบวนการจัดหาไป ไปบ้าง
อืม
ได้ไปบ้าง ไม่ได้ไปบ้าง
โดนหลอกบ้างอ่า
ใช่ แต่อันเนี้ยคือไปแน่นอน เพราะมีการ
ครับ
เอ็ม โอ ยู กันที่ชัดเจนระหว่างรัฐต่อรัฐ
ครับแต่ว่าหลักๆคือท่านต้องติดต่อผ่านสำนักงานจัดหางานซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
อืม ใช่ ถูกต้อง
และข่าวล่าสุดเนี่ยท่านสุชาติเนี่ยไปติดต่อกับทาง เมืองดูไบด้วยนะทาง ยู เอ อีเขาก็สนใจแรงงานไทยด้วยเดี๋ยวจะมีตลาดให้เราไปสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงติดต่อจัดหางานจังหวัดไว้อันนี้ชัวร์สุดนะครับ
อืม ๆ ๆครับ อา ครับ ใช่ ครับ
อ้าวไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพิ่มเติมนะฮะล่าสุดทางธกส.ได้มีการขยายระยะเวลาการปล่อยสินเชื่อเงินกู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่เป็นลูกจ้างภาคการเกษตรนะครับได้วงเงินรายละไม่เกิน
อืม ครับ อืม อ๋อ
หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องใช้หลักประกัน
อืม โอ้โฮ
อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนคือถ้าสมมติกู้หมื่นหนึ่งก็จ่ายดอกเดือนละ
อืม
สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อครับ
และในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยท่านยังไม่ต้องผ่อนคืนทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
อืม
เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปค่อยผ่อนคืน
อืม
มีระยะเวลาในการผ่อนคืนสูงสุดก็คือสามปีนะครับพี่น้องเกษตรกรและลูกจ้างภาคการเกษตรที่สนใจสามารถติดต่อลงทะเบียนได้ทาง
อืม
ไลน์ของทางธกส.
ครับ
นะครับชื่อว่า ไลน์ บี เอ เอ ซี Family นะครับก็จะขึ้นมาเลยท่านก็ติดต่อเข้าไปนะครับหรือว่าจะไปสอบถามข้อมูลได้ที่ธกส.ทั่วประเทศหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะ
อืม
ศูนย์ สอง ห้า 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 ห้าโอ้เลขสวยเลยนะ
อืม <chuckles>
ก็มีเวลาไปขอสินเชื่อได้ภายใน สามสิบ กันยายน หกห้า นี้หรือว่าจนกว่าสิทธิ์เนี่ยจะหมดนะครับก็ฝากไว้เนาะ
จริง ๆก็ เฉลี่ยนะเนี่ย เดือนละ สองสามร้อย เอง
ใช่
นะครับ ผ่อนชำระสามปี
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเขาเตรียมวงเงินไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ครับ
อ่าสมมติได้รายละหมื่นเนี่ยก็สำหรับหนึ่งล้านคนเลย
อืม
นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ อ้าว ถัดไปครับเป็นข่าวดีนะครับ ที่ ตั้งแต่จริงๆกับข่าวดีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะเพราะว่ามีการส่งทุเรียนไทยนะฮะไปที่จีน
ครับ อืม ครับ
ล็อตแรกเลยนะฮะซึ่งล่าสุดนะคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์
ครับ
ท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าท่านได้รับรายงานจากกรมวิชาการเกษตรนะครับว่าทุเรียนไทยเนี่ย ไปถึงจีนเรียบร้อย
อืม
ไม่เรียบร้อยอย่างเดียวนะ Zero Covid ของจีนเนี่ยเราผ่านฉลุยเลย
คือผ่านเกณฑ์แบบใสสะอาดเลย
ใช่ใช่ถ้ามองย้อนกลับมาเนี่ยมันจะเป็นความเหน็ดเหนื่อยของของทั้งภาคเกษตร
อืม
เอ่อภาครัฐ
ครับ
ในการร่วมทำกันตั้งแต่ต้นทาง
ครับ
ต้นทางก็คือในพื้นที่ภาคภาคตะวันออก
อืม
นะฮะเขาก็ทำตั้งแต่แบบสวนปลอดโควิดเลย
ครับ
จากสวนปลอดโควิด คือทั้งคนทำคนตัด
อืม
คนขนถ่ายไปที่ล้งล้งก็ปลอดโควิด
ครับ
ปลอดโควิดต่อไปที่ตู้
อืม
แล้วก็ส่งไปอีกเนี่ยคือเท่ากับว่าเราอะบริหารจัดการได้ได้เห็นผล
อืม
อืมนี่แหละถือว่าเป็นเป็นความร่วมมือที่ดีเลยแหละก็ถือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเราจะมีพื้นฐาน จี เอ พี อยู่แล้วอันนี้ก็
อืม
plus คือบวกขึ้นไปอีก
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องโควิด
ครับก็ต้องชื่นชมทางเจ้าที่ทางภาครัฐ
อืม ใช่ใช่
ภาคเอกชนผู้ประกอบการและที่สำคัญก็คือพี่น้องชาวสวนผลไม้
อืม
ที่ร่วมกัน คัดสรรคุณภาพนะคือพอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มันคุณภาพดีเนี่ย
ครับ
ทางกระบวนการภาครัฐภาคเอกชนผู้ส่งออกเขาก็ทำงานง่ายขึ้นนะเพราะว่าถ้าของดีเนี่ยเขาก็การันตีเนี่ยทางจีนเขายินดีรับ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้วยิ่งตอนเนี้ยอย่างที่บอกนะฮะคือทางภาครัฐก็มีการเจรจาในในหลายๆช่องทางเพื่อที่จะเอ่อเพิ่มช่องทางในการส่งทุเรียนเนี่ยไปที่จีนให้เร็วที่สุด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อทางด่านที่เอ่อด่านทางทางบก
อืม
ทางรางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความคาดหวังเกษตรกรเขาก็อยากได้ทางรางมากกว่าก็เหมือนกับว่ามันจะได้แบบไปทีเดียวเลยแล้วมันสามารถคำนวณ
ครับอ่า ครับ
คำนวณในเรื่อง การสุก
เวลาครับ
เออคำนวณเวลาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องความสุกของทุเรียนได้
อืม ครับ
คือประเด็นคือเขาอยากให้ ลูกค้ากินอร่อย
ครับอืม
ใช่ไหมทุเรียนมันจะมีกิมมิคอยู่นิดนึงใช่ไหมในการทานใช่ไหมจังหวะที่ดีๆเนี่ยทานมันมันจะหมูมันจะอร่อย
ครับ ครับคือตอนนี้เราก็ร่วมมือกับทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับในการเชื่อมโยงการ
อืม ครับ ใช่
ส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับคือผลไม้และผลผลิตทางการเกษตรต่างๆนะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแต่ที่ต้องฝากไว้ก็คือในเรื่องของทุเรียนอ่อน
ครับ อืม ครับ อ่า
ตอนนี้ยังมีการพบเจอกัน
ประปราย
เป็นระยะระยะนะฮะต้องช่วยกันตรวจสอบนะฮะเพราะว่าถ้าเจอนิดเดียวนะแล้วมันหลุดไปถึงด่าน
อ่า ครับ อืมอืม
แล้วถ้าเกิดเขามองว่าเฮ้ยคุณสอดไส้
อ่าอ่าใช่ใช่
ของไม่ดีมาเนี่ย บางทีเขาอาจจะสั่งเบรกและอันนั้นอ่ะมันจะผลกระทบมันจะ
มัน มันก็คือการทำลายตลาดทำลายราคาใช่ไหม
ระยะยาวใช่ ใช่ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับพี่น้องชาวสวนตัดทุเรียนที่มีคุณภาพ
อืม ครับ
พี่น้องชาวโรงผลไม้ผู้ประกอบการช่วยกันตรวจสอบให้มันถี่ถ้วน
อ่าอ่า
รวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยถ้าหากพบเห็นอะไรที่มันผิดสังเกตก็ช่วยกันแจ้งเพราะว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมานิดเดียวเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบกันไปเยอะนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่ะไปดูในเรื่องของโควิดนะฮะ
ครับ อืม ใช่ ครับ อ่า ถัดไป นิดนึงครับ
ก็ ตอนนี้นะฮะก็หลายท่านก็ มีการระมัดระวังตนอย่างเต็มที่แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะรู้สึก
ครับ <chuckles>
ผ่อนคลายลงบ้างนะแต่ล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลก็บอกว่า กาดอย่าตกท่องไว้ว่ากาดอย่าตก แม้ว่าหลายท่านที่เคยติดเชื้อแล้วก็อาจมาติดซ้ำได้
อา
ภายในระยะเวลาเดือนหรือสองเดือนก็มีมาแล้วในการติดซ้ำเพราะฉะนั้นอย่าประมาทและวัคซีนสองเข็ม
อืม
ตอนนี้น่าจะไม่เพียงพอ
อืม
ต้องไปฉีดเข็มสาม
แสดงว่าบางคน เอ่อ ที่เป็นแล้วเนี่ย อาจ อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเป็นแล้วฉันก็อาจ
อืม อีกนานกว่าจะเป็นอีก
เออ แต่จริง ๆ มันไม่ใช่แล้วตามข้อมูล
เขามีสถิติล่าสุดเนี่ย
อืม
ติดแล้วเดือนเดียวกลับมาติดซ้ำเพราะฉะนั้นอย่าประมาทและวัคซีนต้องฉีดณตอนนี้ก็คืออย่างน้อยต้องสามเข็ม
โอ้ อืม
เพราะว่าจากสถิติข้อมูลทางการแพทย์นะครับการฉีดวัคซีนเข็มสามสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ถึง สี่สิบห้าถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง
อืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
และถ้าฉีดเข็มสี่ก็จะป้องกันการติดเชื้อได้เพิ่มเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยยังไม่พบการเสียชีวิตอันนี้เป็นข้อมูลทางการแพทย์เพราะฉะนั้นสองเข็ม
อื อ ๆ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 
น่าจะไม่เพียงพอนะ
อืม
ท่านต้องไปฉีดบูสต์เข็มสามก็ไปติดต่อกับหน่วยพยาบาลในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านนะฮะตอนนี้ก็
ครับ
walk in ได้แล้ว
อืม
ทั่วประเทศเนาะก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ
ใช่ๆ อาครับ มาถัดไปครับในเรื่องของ Soft Power ครับ
อืม
Soft Power คืออะไรครับ Soft Power นี่คือกลไกที่รัฐบาลจะนำมาขับเคลื่อนนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างรายได้และภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศอย่างยั่งยืน
ครับ
จาก Soft Power ครับ กระทรวงวัฒนธรรมก็ จึงยกระดับในเรื่องของการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
อืม
สิบหก กิจกรรม
ครับ
นะครับ ดันขึ้นเลยนะฮะ เพื่อให้รู้จักเป็น เอ่อ แพร่หลายระดับนานาชาติเลย แล้วก็มุ่งสู่การเป็นเทศกาลประเพณีระดับโลก หรือเป็น festival เลยนะฮะ
โอ้สุดยอด
แล้วเขาก็ออกมาเนี่ย ตั้งแต่เดือนนี้ เอ่อ เดือนเมษาเป็นต้นไปจนถึงเดือนสิงหาเลยนะฮะ สิบหก เทศกาลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง
ครับ
เมษาอยากจะเที่ยวนะฮะ
อืม
ไปได้งานที่หนึ่งที่เขาจะผลักดันนะครับ ประเพณีแห่สลุงหลวง สืบสานกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางที่จังหวัดลำปาง
โอ้แจ๋ว
ประเพณีภูไทยรำลึกจังหวัดสกลนคร
ครับ
ประเพณีปอยสางลองนะครับ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
แล้วก็ประเพณี แห่ช้างบวชนาคไทยพวน บ้านหาดเสี้ยวที่จังหวัดสุโขทัย
ครับ
โอ้ยมีนะผมก็ได้ยินนะสุโขทัย
อืม
มีบวชช้างด้วย เออ
ครับ
แล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับ มีบวชนาคบนหลังช้าง อันนี้สุรินทร์แน่นอนนะฮะ สองครับ ประเพณีเวียนเทียนทางน้ำที่กวานพะเยาที่จังหวัดพะเยา
ครับ อืม
ประเพณีสืบสานงานนมัสการหลวงพ่อพระสุขที่จังหวัดยโสธร
ครับ
เดือนมิถุนายนนะครับ มีสองงานครับ เทศกาลเสน่ห์ชุมชนยนต์วิถีย่านเมืองเก่า วิวาบาบาภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต
ครับ
งานที่สองมหกรรมสืบสานตำนานวันสุนทรภู่กวีเอกของโลกครับ
ครับ
เดือนกรกฎาคมมี สามงานนะฮะประเพณีแห่ผ้าพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
ห่มพระบรมพระธาตุสวีที่จังหวัดชุมพร
ครับ
งานที่สองประเพณีบูชาพระธาตุย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองคนดีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
งานที่สามสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสี่เผ่าไทยศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับและงานที่สี่เอ่อกรกฎาคมมีสี่งานนะ
ครับ อืม
ห่มผ้าพระนอนที่จังหวัดอ่างทอง
ครับโอ้
ส่วนเดือนสิงหาคมนะครับมีเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนที่ราชบุรี
ครับ
สองครับประเพณีทิ้งกระจาดที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
และสามมหกรรมสืบสานพหุวัฒนธรรมงานของดีเมืองนราจังหวัดนราธิวาส
ครับนี่ก็ ประเทศไทยเราเนี่ยคือจริงๆทุกจังหวัดทุกพื้นที่เนี่ยก็จะมีศิลปะวัฒนธรรม
อือฮึ
มีอาหารการกิน
ใช่ใช่
มีแหล่งท่องเที่ยวที่ เป็นของดีมีคุณค่าเนี่ย
อืม
เยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ
คือหลายท่านเนี่ยอย่างที่อย่างผมเนี่ยคือไปมาเยอะนะแต่หลายๆงานเนี่ยยังไม่เคยไปแล้วก็คิดว่าโหน่าสนใจ
อืมอืมอืม อืม ใช่ใช่
และมีเสน่ห์อย่างมากนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับคือนอกเหนือจากงานซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีงานอีกเยอะแยะมากมายที่มีการจัดกันอยู่ทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีของดีเยอะจริงๆ
อ่า ครับ อืม ใช่ใช่ ครับ อืม
นะครับไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูกต้องนะครับวันนี้ครับหมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ